สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผู้เฒ่าเล่านิทาน จะมาเล่าเรื่องของตำนานเมืองลับแลของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองลับแลนั้น ของแต่ละพื้นที่จะมีลักษณะแตกต่างกัน บางพื้นที่จะเป็นลักษณะของเขตแดน บางพื้นที่ก็จะบอกว่าเมืองลับแลจะมีประตูเข้าสู่เมืองลับแลเป็นลักษณะของถ้ำอย่างเช่นตำนานของเมืองลับแลของจังหวัดอุตรดิตถ์จะมีลักษณะเป็นถ้ำซึ่งเป็นประตูผ่านเข้าสู่เมืองลับแลและมีคำล่ำลือกันว่าสาวลับแลที่เป็นหญิงสาวนั้นจะเป็นสาวที่สวยสะอาดสะอ้านมีศีลธรรมรักษาความสัตย์และไม่พูดโกหก ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งไปหาฟืนในป่า แล้วพลัดหลงเขาเดินเข้าไปในป่าลึก จนกระทั่งไปพบกับกลุ่มหญิงสาวกลุ่มหนึ่ง ซึ่งต่างถือภาชนะ เช่น ตะบุงตะกร้า ออกมาจากถ้ำแต่ก่อนที่จะออกไปไกลจากถ้ำนั้นหญิงสาวกลุ่มนี้จะนำสิ่งของบางอย่าง ไปซ่อนไว้ในบริเวณปากถ้ำแล้วเดินหายเข้าไปในป่า เขาจึงแอบซุ่มดูอยู่ว่าหญิงสาวเหล่านั้นเป็นใครกัน เขาซุ่มดูอยู่จนเย็นก็พบว่า พอตกเย็นหญิงสาวเหล่านั้นก่อนที่จะกลับเข้าไปในถ้ำเขาก็จะไปคุ้ยหาสิ่งของที่เขาซ่อนไว้ แล้วนำกลับมาถือไว้แล้วก็เดินหายเข้าไปในถ้ำ เขาก็รีบออกจากที่ซ่อนแล้วตามเข้าไปก็ไม่พบร่องรอยของหญิงสาวกลุ่มนั้นเลย แต่ด้วยความสงสัยในวันต่อมา เขาก็แอบมาซุ่มดูอยู่อีก เพื่อหวังว่าจะพบหญิงสาวกลุ่มนั้นอีก ในวันนั้นเขาซุ่มดูอยู่ไม่นานเขาก็พบหญิงสาวกลุ่มนั้นออกมาจากถ้ำ และก็ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมนั่นก็คือนำสิ่งของบางอย่างไปซ่อนไว้ในบริเวณใกล้ๆปากถ้ำ แล้วก็เดินพากันหายเข้าไปในป่าเพราะความสงสัยเขาก็เลยออกจากที่ซ่อนไปคุ้ยเขี่ยบริเวณที่หญิงสาวเหล่านั้นซ่อนของไว้ เขาคุ้ยอยู่นานก็พบว่า สิ่งที่หญิงสาวเหล่านั้นซ่อนไว้ก็คือใบไม้ เขาจึงนำใบไม้ติดมือมาใบหนึ่ง แล้ววิ่งกลับเข้าไปยังที่ซ่อนตัวเพื่อจะดูว่าหญิงสาวเหล่านั้นจะมาหาสิ่งที่เขาซ่อนไว้หรือไม่แต่ขณะที่เขาวิ่งกลับไปนั้นก็ทำให้ใบไม้ที่เขานำติดมือมานั้นหล่นหายไปและเขาก็อยู่ในที่ซ่อนพอตกเย็นหญิงสาวเหล่านั้นกลับมาต่างก็ไปค้นหาใบไม้ของตนเองแล้วหายเข้าไปในถ้ำเหลือเพียงหญิงสาวคนหนึ่งนั่งร้องไห้พลางค้นหาของที่นางซ่อนเอาไว้แต่ก็ไม่พบ ชายหนุ่มแอบดูอยู่จึงรู้สึกสงสารจึงออกมาจากที่ซ่อน แล้วไปถามหญิงสาวว่า เจ้ามีเรื่องอันใดที่ทำให้เจ้าต้องเสียใจ และร้องไห้มากมายเพียงนี้เล่าชายหนุ่มถาม ฉันหาของที่ซ่อนไว้ไม่พบจ้ะฉันซ่อนไว้ตรงนี้เมื่อเช้านี้เอง ไม่รู้มันหายไปไหนหญิงสาวตอบ ของที่เจ้าหาคืออะไรล่ะ ชายหนุ่มนึกสงสัย อ๋อใบไม้จ้ะ หญิงสาวตอบพลางร้องไห้อย่างน่าสงสาร ใบไม้หรือ ชายหนุ่มย้ำในใจ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊หรือจะเป็นใบไม้ใบนั้นนะ ที่เราหยิบไป เมื่อนึกได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงเดินกลับไปในบริเวณที่เขาซ่อนตัวอยู่ แล้วไปหาใบไม้ที่เขาได้หยิบติดมือไปในตอนที่ไปคุ้ยหาใบไม้ เขาหาอยู่นานก็พบใบไม้ใบนั้นจริงๆ เขาจึงนำใบไม้กลับมาให้หญิงสาว ใบไม้นี่ใช่ไหม ชายหนุ่มถามพร้อมทั้งยื่นใบไม้ให้กับหญิงสาว อ๋อใช่จ้ะ ใบไม้นี่ล่ะ หญิงสาวตอบและยิ้มอย่างดีใจ แล้วชายหนุ่มก็ถามต่อว่า บ้านช่องของเจ้าอยู่ที่แห่งไหนหรือ หญิงสาวตอบ ฉันเป็นชาวเมืองลับแลจ้ะ ถึงแม้ว่าชายหนุ่มจะรู้ว่าหญิงสาวนั้นเป็นชาวเมืองลับแล แต่เขาก็ไม่ได้นึกหวาดกลัวแต่อย่างใด และทั้งคู่ก็ได้คุยกันอยู่นาน แม้จะเป็นเพียงการพบกันเพียงครั้งแรกของชายหนุ่มกับหญิงสาว แต่ชายหนุ่มบังเกิดความรักต่อหญิงสาวเข้าเสียแล้ว จึงได้ชวนนางไปอยู่ด้วยที่บ้าน แต่หญิงสาวปฏิเสธ ชายหนุ่มวิงวอนบอกรักนางสารพัด แต่หญิงสาวบอกให้ชายหนุ่มไปอยู่กับนางที่เมืองลับแล เพราะหญิงสาวคิดว่าชายหนุ่มเป็นผู้มีพระคุณที่สามารถหาใบไม้มาให้เขา จึงต้องตอบแทนบุญคุณ แต่ขณะนั้นชายหนุ่มไม่ได้นึกหวาดกลัวแต่อย่างใด ก็ตกลงปลงใจที่จะไปอยู่กับนางที่เมืองลับแล ก่อนไปหญิงสาวให้ชายหนุ่มสัญญาว่า จะไม่พูดปดไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ถ้าพูดปดหรือพูดโกหก ก็จะต้องเลิกล้างกัน และต้องออกจากเมืองลับแลทันที ชายหนุ่มก็ให้คำมั่นสัญญา แล้วทั้งสองก็ไปอยู่ด้วยกันที่เมืองลับแลฉันสามีภรรยาอย่างมีความสุข จนกระทั่งให้กำเนิดบุตรชายมาหนึ่งคน วันหนึ่ง หญิงสาวผู้เป็นภรรยา มีธุระต้องไปทำธุระนอกบ้าน นางก็ให้นมลูกและพาลูกนอน จนลูกชายหลับไป แล้วนางก็ฝากลูกชายไว้กับสามี ให้ดูแลบุตรชายให้ด้วย แล้วนางก็ออกเดินทางไปทำธุระ ฝ่ายลูกชายเมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบหน้าแม่ ก็ร้องไห้กระจองงอแงไม่ยอมหยุด ฝ่ายผู้เป็นพ่อจะปลอบยังไงลูกชายก็ไม่ยอมหยุดร้อง ผู้เป็นพ่อปลอบลูกจนเหนื่อยอ่อนใจ และได้เผลอพูดออกไปว่า นิ่งเสียเจ้าหนู โน่น แม่เจ้ากลับมาแล้ว พอลูกได้ยินว่าแม่กลับมาก็นิ่งเงียบทันที แต่พอได้สักครู่ เมื่อไปเห็นหน้าแม่อย่างที่พ่อบอก ลูกก็ร้องไห้ขึ้นมาอีก ส่วนแม่ยายเมื่อได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็ร้องถามขึ้นมาว่า อ้าว ทำไมลูกเอ็งยังร้องอยู่อีกล่ะ แม่มันกลับมาแล้วไม่ใช่หรือ อ๋อเปล่าจ้ะ แม่มันยังไม่มา ฉันหลอกลูกให้มันหยุดร้องนะ ชายหนุ่มตอบแม่ยาย ครั้นพอตกเย็นพอลูกสาวกลับมาแม่ยายก็นำเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้กับลูกสาวฟัง พร้อมกับย้ำว่าสามีเจ้าเป็นคนโกหก กฎระเบียบของที่นี่เจ้าคงจำได้ดีชาวลับแลไม่เคยโกหก ฉะนั้นสามีของเจ้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วพูดเสร็จแล้ว นางก็หันหลังเดินเข้าห้องไป ฝ่ายภรรยาได้ยินดังนั้น ก็นึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่สามีผิดสัญญาที่ให้ไว้ และสามีก็ต้องออกจากเมืองลับแลไป ถึงแม้จะรู้ว่าสามีไม่ได้ตั้งใจก็ตาม วันรุ่งขึ้นนางยังพาสามีออกไปส่งบริเวณปากถ้ำซึ่งเป็นประตูสู่เมืองลับแลแต่ด้วยความรักความอาลัย นางจึงได้จัดหาถุงย่ามบรรจุสิ่งของบางอย่างให้สามีไป แล้วสั่งกำชับสามีว่าห้ามเปิดดูระหว่างทางเป็นอันขาดชายหนุ่มก็ล่ำลาภรรยา และเดินทางกลับด้วยความเสียใจและหมดอาลัยตายอยากในชีวิต ทางเดินไปก็คิดถึงลูกเมียไปตลอดทาง จนกระทั่งเดินมาถึงกลางทาง ย่ามที่ภรรยาให้มานั้นก็หนักขึ้นทุกทียิ่งเดินไปก็ยิ่งหนัก บวกกับความเหนื่อยล้าและความอ่อนล้าในการเดินทางทำให้เขาอดคิดไม่ได้ว่า ภรรยาให้อะไรกับเขามากันแน่ทำไมมันถึงหนักขึ้นหนักขึ้นอย่างนี้เขาจึงได้แอบเปิดดูในย่าม ก็พบว่าภายในย่ามนั้น เป็นขมิ้นสดเต็มถุงย่ามไปหมด เขาก็นึกโกรธขึ้นภรรยาขึ้นมาทันที ว่าทำไมภรรยาให้ของไม่มีค่ามากับเขา เขาก็เลยหยิบขมิ้นสดเหล่านั้นทิ้งไประหว่างทาง เดินไปพางทิ้งไปพางแต่เหลือขมิ้นไว้เพียงแง่งเดียว ไว้สำหรับดูต่างหน้าในยามคิดถึงลูกคิดถึงเมียจนกระทั่ง เขาเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ทราบข่าวพากันตกใจ ที่ชายหนุ่มกลับมา เพราะว่าเขาหายไปจากหมู่บ้าน นานเหลือเกิน ผู้คนที่รู้ว่าชายหนุ่มกลับมาแล้วต่างก็มารุมล้อมมาถามข่าวคราวว่าเป็นอย่างไรบ้าง ชายหนุ่มก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังผู้เฒ่าคนหนึ่งเมื่อได้ฟังจากเรื่องราวของชายหนุ่มแล้วก็รู้ได้ทันทีว่า ภรรยาของชายหนุ่มไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนเขาจึงขอดูขมิ้นที่เหลืออยู่ในถุงย่าม ไหน เอาขมิ้นที่ว่าออกให้ข้าดูหน่อยสิ ชายหนุ่มหยิบย่ามแล้วส่งให้ผู้เฒ่าดูเอง อ้าวท่านผู้เฒ่าดูเองเถอะผู้เฒ่าเอามือล้วงเข้าไปในย่าม แล้วหยิบของสิ่งหนึ่งออกมาอ้าวนี่มันทองก้อนเลยนี่หว่า ผู้เฒ่าพูดอย่างตื่นเต้นทองอะไรกัน ก็ฉันเห็นกับตาว่ามันเป็นขมิ้น ฉันยังโมโหอยู่เลย เอาทิ้งเสียกลางทางเสียตั้งเยอะ เหลือไว้เป็นที่ระลึกแค่แง่งเดียวนี่แหละ ชายหนุ่มพูดอย่างไม่เชื่อถ้าอย่างนั้นเองก็ดูเสียให้เต็มตา ว่านี่มันอะไรกันผู้เฒ่ายกทองก้อน ให้ชายหนุ่มดูชัดๆฮะอะไรกันนี่ ทองจริงๆนี่นะชายหนุ่มอุทานอย่างตกใจและดีใจครู่เดียวเขาก็มีสีหน้าที่สลดไป พร้อมกับพึมพำออกมาว่า โธ่เอ้ย ฉันทิ้งไปตั้งเยอะ แล้วชายหนุ่มและชาวบ้าน ต่างก็พากันเดินย้อนกลับไปในเส้นทางที่เขาเดินออกมา เพื่อไปหาขมิ้นที่เขาทิ้งไว้ แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ชายหนุ่มมีความเสียใจเป็นอย่างมากบวกกับความเสียดายและความคิดถึงลูกคิดถึงเมีย หลายวันต่อมาเขาก็ล้มป่วยลง กินไม่ได้นอนไม่หลับ เขาล้มป่วยอยู่หลายวัน แล้วเขาก็สิ้นใจตายในที่สุด นี่ก็เป็นเรื่องเล่าตำนานของเมืองลับแล ของชาวอุตรดิตถ์ ที่เล่าสืบต่อกันมาสำหรับช่องผู้เฒ่าเล่านิทานก็ขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ